สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่ Eve My Tube นะคะ วันนี้พี่อีฟอาจจะดูแบบซีดๆไปนิดนึงนะ เพราะว่ายังไม่หายจากไข้หวัดเลยค่ะ โดนฝนมา <laughs> น้ำมูกไหล วันนี้พี่อีฟก็มากับเจ้านี่เลย นี่ เป็นสลามทานได้ เป็นสลามแฟนต้าน้ำแดงนะคะ ที่พี่อีฟเพิ่งทำเสร็จ วิธีการทำสลามทานได้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ มีคลิปวิดีโอจากเรายูทูบเบอร์สอนไว้หลายคลิปน้องๆลองไปค้นกันดูนะ แต่วิธีของพี่อีฟเนี่ยคือการเอาเจ้าน้ำแดงแฟนต้านะคะ ผสมกับแป้งมัน แล้วก็ตั้งบนเตาไฟเตากระทะค่ะ ตั้งบนกระทะบนเตาไฟ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ มันก็จะเป็นสลามทานได้แบบนี้เลย แต่วันนี้ไม่ใช่จะมาโชว์สลามทานได้อย่างเดียวนะ จะพาน้องๆนะคะ ไปทำสลามทอดจากเจ้าสลามทานได้ เราลองมาดูกันว่าถ้าเราเอาสลามทานได้ที่เรายืดแล้วอาจจะกินไม่หมดเนี่ย ไปทอดต่อเป็นการแปรรูป และจะทานได้และอร่อยไหม ก่อนจะนำไปทอดนะคะ เดี๋ยวเราลองมายืดเจ้าสลามทานได้ นี่เลยกระปุกนี้เลย สลามทานได้ของพี่นี่มันเนื้อแบบแพตตี้มาก คือมันเหนียวมากนะ เพราะพี่อีฟใส่แป้งเยอะ มือของพี่อีฟก็ล้างมาแล้วนะน้องๆ เพราะว่าเราทำเองทานเองนะคะ เนื้อจะเหนียวมากค่ะ เพราะว่าพี่อีฟใส่แป้งเยอะไปหน่อยนึง แต่ก็ยืดได้นะ ก็พอสนุกอยู่ นี่เอาลองทานดู รสชาติเขาจะเป็นแบบแป้งมัน คือแบบเป็นแป้งเลยนะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ละตอนนี้ เพราะมันจืด เพราะเราใส่แป้งเยอะ แต่กลิ่นเนี่ยแฟนต้า แฟนต้า หอมดี รสชาติของเจ้าสลามทานได้ มันก็จะแบบยืดยืดหยุ่นหยุ่นเหมือนกินเจลลี่ที่มันแบบจับตัวเป็นก้อนแล้วอะค่ะ เจลลี่ที่มันแบบเป็นวุ้นวุ้นหน่อย ดึบๆหน่อย มันก็จะหวานหวานจืดๆ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ถ้าคนไหนชอบก็อาจจะชอบ คนไหนไม่ชอบก็อาจจะแบบมันธรรมดาแล้วพี่อีฟ อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมในการชอบทานแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพี่อีฟจะเอาเจ้าสลามทานได้ไปลองทอดดู จะได้ดูกันว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไปประมาณไหน และจะอร่อย อาจจะกรอบกรุบกรอบอร่อยก็ได้นะ เดี๋ยวลองไปทำกันเลยค่ะ อันนี้คือเจ้าสลามที่เราจะใส่ลงไปนะคะ เป็นสลามกินได้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะ ค่อยๆใส่นะ ระวังน้ำมันกระเด็น <laughs> โห ลักษณะเหมือนอะไรรู้ป่ะ ลักษณะของมันตอนนี้นะที่พี่สังเกตจากตาเปล่าคือคล้ายๆชิ้นเนื้อ <laughs> ชิ้นเนื้อทอดนะ มองอีกทีคล้ายๆขนมเข่งอะขนมเข่งที่เราไปทอดเลยอะ ขนมเข่งมันก็เป็นแป้งใช่ไหมพอเราไปทอดก็เป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยค่ะ ดูสิเหมือนชิ้นเนื้อที่เราไปกิวแล้วเราเอามาทอดอีกรอบหนึ่ง น่ากินเหมือนกันนะ <laughs> เนื้อโกเบสลามโกเบนะคะอันนี้ โอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย สีแบบ สีสวยน่าทานมาก ตอนทอดต้องระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะน้องๆ นี่นะ โหเหมือนเนื้อโกเบมาก <laughs> เนื้อแดงทอดกรอบโอเคละเดี๋ยวพี่จะจัดเอาขึ้นมาพักไว้นะคะแล้วก็มาจัดจานทานพร้อมเสิร์ฟ นี่ก็คือเจ้าสลามทอดของเรานะคะสีสันสวยงามน่าทานมากเลยนะคะเป็นสีแดงนะคะเนื้อเหมือนกับเนื้อสเต็กที่แบบเพิ่งไปกิวมาอะไรอย่างนี้เลยนะคะขอบๆเนี่ยมันจะเป็นกรอบๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเอ่ย จะเป็นกรอบๆนะคะ นี่นะ คือมันสุกแล้วแหละ แต่ว่าด้านในนะคะมันจะแบบหยุ่ยๆนะคะเหมือนเจลลี่กลิ่นพี่จะบอกว่าคือกลิ่นมันบอกไม่ถูกแต่มันหอมมากเหมือนขนมอะไรบางอย่าง <laughs> นึกชื่อไม่ออกแต่หอมมากค่ะกลิ่นพี่ขอดมอีกทีนะกลิ่นคล้ายๆกับแพนเค้กที่มันออกแบบไม่ไหม้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะใช้มีดนะคะหั่นตรงกลางนะ โหยมันเหนียวมากค่ะน้องๆนี่อันนี้คือหั่นลงไปแล้วนะ นี่นะคะเห็นไหมเอ่ย นี่เขาจะเหนียวเหนียวมากจานมาเล็กไปไหมเนี่ย นี่เขาจะเหนียวเหนียวนะคะเห็นไหม พี่ว่ารสชาติพี่เดาไว้ก่อนเลยน่าจะเหมือนคล้ายๆกับตอนที่เราเอาขนมเข่งไปทอดนะคะใครเคยมั่งพอช่วงตรุษจีนนะคะเรากินขนมเข่งไม่หมดนะแล้วแม่ก็เอาไปทอดอย่างเงี้ยพี่ว่าน่าจะเหมือนอย่างนั้นแน่เลยพี่เดาไว้ก่อนนะ โอเคเรามาลองทานกันเลยนะพี่เอาตรงช่วงกรอบๆนี่อู้เหนียวมากดูยืดด้วย <laughs> นะ กินตรงกรอบๆที่มันไหม้เลยนะคะ รสชาติมันจืดๆค่ะ เหมือนกับเจ้าปีโป้ที่มันไม่หวานแล้วอ่ะมันจะหนึบๆอย่างนั้นเลยคล้ายๆเราทานแป้งปกตินี่แหละ แป้งไปทอดนี่แหละมันก็จะมีความแบบหวานๆนะคะหอมๆแต่มันหอมนะแต่ถามว่าอร่อยไหม ขอสรุปว่าไม่อร่อย คือมันจืดมากนะน้องๆ รสชาติมันก็เหมือนกับสลามก่อนทอดอะค่ะ คือจะจืดหนึบๆ แต่ว่าตรงนี้มันจะเหมือนมันจะมันๆกว่า เพราะว่าเราทอดน้ำมันไงคะ มันก็มีส่วนผสมของน้ำมัน ถ้าพี่ให้คะแนนพี่ก็ให้คะแนนแค่1 <laughs> เพราะมันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่อีฟก็ขอจบการรีวิวเจ้าสลามทอดนะคะ นี่ที่พี่ว่าชิ้นมันเหมือนกับ <laughs> พี่รู้สึกว่ามันเหมือนกับเนื้อทอดมากเลย ถ้าไม่ทานนะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องๆคนไหนที่ดูคลิปของพี่อีฟนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่อีฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่อีฟต้องไปจัดการกับเจ้าสลาม อาจจะทานแค่บางส่วนนะคะ เพราะมันไม่ค่อยอร่อยเลย สีน่ากลัวมากๆ